สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะ ช่องอ้วนน้อยซอยสองนะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อเรื่องว่าจินโรเกม Crazy Fox หรือเกมล่ามนุษย์หมาป่าภาคจิ้งจอกคลั่ง ผลงานของเรียวคาวาคามิ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ เล่มจบนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่สองค่ะ ไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ตอนที่เจ็ดย้อนกลับไปในอดีตสมัยที่โมริยังเป็นเด็กๆ เธอไปเที่ยวสวนน้ำกับพ่อ และชวนพ่อของเธอลงเล่นน้ำด้วย พ่อของเธอพูดกับเธอว่า จากนี้ไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าพ่อจะอยู่ที่ไหน พ่อก็ยังเป็นพ่อ และคิดถึงลูกเสมอ ตอนนั้นโมริไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆพ่อก็พูดแบบนี้กับเธอ ตัดภาพมาในปัจจุบัน เธอมายืนแอบอยู่ที่ประตูระเบียง และเห็นทาคิกาวะกำลังนั่งเหยียดขาอยู่ที่ระเบียงข้างตัวมีห่ออาหารและขวดน้ำดื่ม เธอแอบลอบมองเขาจนเขาหันมาเห็นเธอเข้าและเอ่ยทัก เธอจึงต้องออกมาด้วยอาการเขินอาย เขาชวนเธอกินแซนด์วิช แต่เธอปฏิเสธและอ้างว่าเธอแค่มาสำรวจสถานที่รับประทานอาหาร เขาบอกว่าถ้าอยากกินก็มากินด้วยกันได้ และเขาบอกว่ามีเรื่องอยากคุยกับเธอส่วนตัว โมริตกใจและเขินมาก ทาคิกาวะถามว่าโมริเลือกดูตัวตนของเขาเพราะอะไร เพราะเธอสงสัยเขางั้นเหรอโมริตอบว่าไม่ใช่แบบนั้น เธอแค่ไม่เข้าใจกติกาในเกมมากนัก หลังจากเกิดเหตุการณ์มากมาย เธอรู้สึกว่าทาคิกาวะเป็นคนจิตใจดี เธอก็เลยอยากอยู่ฝ่ายเดียวกับเขา นั่นคือเหตุผลที่ไอริอ้างในการดูตัวตนของเขา ทาคิกาวะเขินเล็กน้อย ตัวโมริคิดไปไกลกว่านั้น ถึงขั้นว่าเธอคือเนื้อคู่ของทาคิกาวะกันเลยทีเดียว หลังจากทั้งคู่ต่างก็นิ่งเงียบอยู่ในห้วงคิดคำนึงของตัวเอง เพียงครู่หนึ่งทาคิกาวะก็ขอให้โมริเล่าเรื่องตัวเองให้เขาฟัง เธอไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เขาเลยถามเธอว่าเธอเป็นสมาชิกชมรมอะไรในโรงเรียนบ้าง โมริบอกว่าตอนอยู่มัธยมต้น เธอเป็นสมาชิกชมรมละครเวที และเธอมักจะได้บทบาทการแสดงที่ไม่สำคัญอะไร เธอชอบอ่านเทพนิยาย ทาคิกาวะถามว่าเธอยังอ่านเยอะอยู่ไหม เธอบอกว่าไม่เยอะแล้ว เธอเริ่มอ่านตอนอยู่ชั้นประถมปีที่สาม พ่อแม่ของเธอแยกทางกันแม้แต่งานใหม่ เธอต้องอยู่กับพ่อเลี้ยงที่เข้มงวด และเธอมักถูกลงโทษ เธอมักจะบอกตัวเองว่า เธอจะต้องอ่านเยอะๆ ตอนที่ไม่ถูกลงโทษ วันหนึ่งก็จะมีเจ้าชาย อย่างพูดไม่ทันจบ ก็มีเสียงทักว่าอยู่ที่นี่เอง เป็นซูมิดะที่กำลังตามหาทาคิกาวะ เธอบ่นว่าตามหาเขายากมาก จากนั้นเดินผ่านโมริไป โดยไม่แม้แต่จะทักทาย ยังบ่นต่ออีกว่าเขามากินแซนด์วิชอยู่ที่นี่เองแล้วก็เก็บเศษขยะที่เหลือจากนั้นก็บอกทาคิกาวะว่าขณะนี้ทุกคนกำลังคุยกันอยู่ที่ชั้นล่างเหมือนกับว่าพวกเขาอยากจะสำรวจพื้นที่ในนี้และเธอบอกคนอื่นว่าทาคิกาวะน่าจะอยากไปด้วยเขาจะมาด้วยไหมทาคิกาวะตอบรับและบอกกับซูมิดะว่าขอเวลาเขาสักหนึ่งนาทีเธอรับปากและบอกว่าทุกคนเราที่ห้องอาหารนะจากนั้นเธอก็เดินผ่านโมริที่นั่งอยู่ชำเลืองมองเธอนิดนึงโมริมองตามเธอไปทาคิกาวะพูดขึ้นว่าขอโทษที่พวกเราคุยเรื่องอะไรค้างกันอยู่โมริบอกว่าไม่เป็นไรหรอกแล้วเธอก็ถามว่าทาคิกาวะดูสนิทกับซูมิดะมากเลยนะเขาบอกว่าก็ปกตินะเหมือนว่าโอกาสที่เราจะคุยกันจบแล้วโมริบอกว่าทาคิกาวะควรจะไปได้แล้วเหมือนกันทาคิกาวะถามโมริว่าเธอจะทำอะไรมาด้วยกันไหมโมริตอบปฏิเสธและทาคิกาวะก็ออกไปเขายังหันมาถามอีกว่าแน่ใจนะว่าจะไม่มาด้วยกันเธอบอกว่าแน่ใจเธอโอเคพอเข้าไปแล้วโมริก็โมโหมากตอนที่แปด โมริมาพบกับฮิกุชิและบอกว่าเธอจะโหวตให้ซูมิดะฮิกุชิพาโมริเข้ามาในห้องและถามเหตุผลว่าทำไมถึงเปลี่ยนใจกระทันหันแบบนี้โมริบอกว่าที่เราตกลงกันก่อนหน้าว่าจะโหวตโจเธอก็จะทำตามคำขอเพียงแต่ว่าให้โหวตซูมิดะก่อนฮิกุชิงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นโมริบอกว่าฮิกุชิไม่จำเป็นต้องรู้เหตุผลขอเพียงแค่โหวตไปที่เป้าหมายที่ต้องการก็เป็นวิธีการที่ฉลาดกว่าไม่ใช่หรอและโมริก็พูดกับฮิกุชิไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเธอก็จะไม่เปลี่ยนใจฮิกุชิบอกว่านั่นไม่กดดันกันเกินไปหน่อยหรอโมริไม่ตอบโต้อะไรนอกจากเอ่ยคำลาและกำลังจะเดินออกจากห้องฮิกุชิเรียกเธอเอาไว้และถามว่าเธอได้เจรจากับทาคิกาวะให้โหวตโจสำเร็จไหมเธอบอกว่าเธอยังไม่ได้พูดเรื่องนี้กับทาคิกาวะเลยเพราะเธอคิดว่ามันดูน่าสงสัยในใจโมริคิดว่าเธอลืมพูดเรื่องนี้ต่างหากเธอแค่ไม่สบายใจที่เห็นซูมิดะใกล้ชิดกับทาคิกาวะโมริถามฮิกุชิว่าโน้มน้าวโทสุกะสำเร็จไหมเขาตอบว่าแน่นอนเธอให้ความร่วมมือเต็มที่แต่การที่จะให้เธอโหวตซูมิดะน่าจะไม่ง่ายนักโมริบอกว่าเธอต้องทำอะไรงั้นหรอฮิกุชิก็จัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองสิแล้วเธอก็ออกจากห้องของเขาไปเมื่อถึงเวลาโหวตโทสุกะก็พูดขึ้นว่ามันน่าจะดีกว่าถ้าจะโหวตคนอื่นแทนที่จะเป็นผู้พยากรณ์เพราะว่าถ้าเกิดเราโหวตประหารผู้พยากรณ์ตัวจริงขึ้นมาก็ต้องเป็นเรื่องแย่มากแน่ๆดังนั้นเธอบอกว่าต้องการให้ทาคิกาวะและตัวเธอออกจากตัวเลือกการโหวตประหารเหมือนกันเพราะว่าผู้พยากรณ์ได้บอกแล้วว่าพวกเขาทั้งคู่เป็นชาวบ้านตอนนั้นเองซาเอกิบอกว่านี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะโจก็ลุกขึ้นมาพูดว่าเขาก็ขอค้านเช่นกันฮิกุชิกับโมริเป็นมนุษย์หมาป่าแน่นอนฮิกุชิลุกขึ้นและพูดว่านั่นมันเป็นการตัดสินส่วนบุคคลเคยคิดกันบ้างไหมว่า มันไม่สำคัญว่าโมริหรือเขาจะพูดว่าอะไร โจบอกว่ารู้ตัวตนของชิโนกิ และนั่นก็เป็นเรื่องทำได้ง่ายมากหลังจากที่เขาตายไปแล้ว โมริกับฮิกุชิก็สามารถทำแบบโจได้เหมือนกัน แต่พวกเขาไม่ได้ทำแบบนั้น ฮิกุชิแค่แจ้งผลลัพธ์ที่ซื่อตรง โมริบอกว่าเธอก็เหมือนกัน เธอบอกความจริง โจลุกขึ้นตะโกนบอกว่าเขาก็เหมือนกัน เขาก็เป็นคนซื่อสัตย์เหมือนกัน โทสุกะบอกว่าเธออยากรู้ว่าพวกเขาพยากรณ์กันแบบไหนเหมือนกัน แบบนั้นพวกเราอาจจะหามนุษย์หมาป่าพบ และบางทีก็ฆ่าจิ้งจอกด้วย โจยังคงตะโกนเสียงดังเพื่อโต้แย้ง โฮชิบอกให้โจใจเย็นลงบ้าง ตามที่โจบอกจิ้งจอกน่าจะต้องตายไปแล้ว แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็เข้าใจว่าฮิกุชิและโมริมีที่มายังไง ในวันแรกคนสองคนตาย นั่นหมายความว่าคนหนึ่งเป็นชาวบ้าน อีกคนเป็นจิ้งจอกใช่ไหม พูดถึงตรงนี้ซาเอกิถามขึ้นว่า ใครที่ยังไม่ได้รับการพยากรณ์บ้าง โฮชิบอกว่ามีห้าคน ตัวเขาซาเอกิ ทาชิบานะ ซูมิดะ แล้วก็โอซาวะ ตอนนั้นเอง ฮิกุชิก็บอกความคิดของเขาว่า คนที่พูดน้อยน่าสงสัยมากที่สุด แล้วเขาก็หันไปจ้องมองซูมิดะ ตอนนั้นเองที่ทาคิกาวะก็พยายามอธิบายว่า นี่มันเป็นเรื่องของบุคลิกภาพที่เอามาพิจารณาด้วย มันเป็นเรื่องปกติที่บางคนอาจจะวิตกกังวลมากเกินไป จนไม่สามารถพูดออกมาได้ก็มี โมริรู้สึกเดือดพล่านในใจ แต่ก็พยายามคิดว่าทาคิกาวะเป็นคนใจดีกับทุกคน ไม่ใช่ว่าเขาจะพยายามปกป้องซูมิดะ ตอนนั้นซูมิดะก็พูดขึ้นว่าตั้งแต่เริ่มต้น เธอก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเกมนี้เท่าไหร่ เธอก็เลยแค่ฟังทุกคนเสนอความคิดเห็นถกเถียงกัน ทาชิบานะบอกว่าเธอก็เหมือนกัน คนที่พูดไม่หยุดเป็นคนน่าสงสัย ฮิกุชิถามว่าเธอคิดอย่างนั้นหรอ จากนั้นก็พูดว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์ความคิดเห็นออกมา จะได้ช่วยกันตัดสินใจว่าจะโหวตใครดี ฮิกุชิหันไปถามทาชิบานะว่าเธอน่าจะมีคนที่น่าสงสัยในใจอยู่แล้วใช่ไหม เธอตอบว่าใช่ เธอคิดว่าซูมิดะผ่อนคลายมากจนน่าตกใจ เหมือนกับว่ามีความสงบเย็นใจว่าตัวเองจะไม่ถูกประหารในการโหวตที่จะมาถึง เมื่อเป็นแบบนั้นทำให้ทาชิบานะอดคิดไม่ได้ว่า หรือเธอจะเป็นมนุษย์หมาป่า ทาชิบานะถามซูมิดะว่าเธอวางแผนกับทีมมนุษย์หมาป่าที่จะโหวตคนอื่นอยู่ใช่ไหม ตอนนั้นโมริคิดในใจว่าเธอไม่คาดหวังเลยว่าผลมันจะออกมาดีเช่นนี้ ทาชิบานะกับซูมิดะตอนแรกดูน่าสงสัยทั้งคู่ แต่ทาชิบานะกลับเร่งเกียร์แซงซูมิดะขึ้นไปแบบไม่ติดฝุ่นแล้ว จากนั้นทาชิบานะก็ถามซูมิดะว่าเธอโหวตใครเมื่อวานนี้ เธอตอบว่าเธอโหวตซูกาวาระ ทาชิบานะบอกว่าใครๆก็โหวตซูกาวาระ ถ้าเธอเป็นมนุษย์หมาป่า แน่นอนว่าเธอก็ต้องโหวตตามคนส่วนใหญ่ ซูมิดะบอกว่าให้ทุกคนอย่าด่วนตัดสินใจ ทาคิกาวะบอกว่าใช่ซูมิดะแค่ไม่ใช่คนที่พูดมากนักและเขาเองก็เหมือนกันตอนนั้นโมริแย้งว่าแต่พวกเรารู้ว่าทาคิกาวะเป็นชาวบ้านถ้าเห็นจากการพยากรณ์ทาคิกาวะบอกว่าใช่แต่เขาก็อึดอัดคับข้องใจอย่างมากโมริคิดว่าเขาอาจจะพูดว่าโมริไม่ใช่นักพยากรณ์ตัวจริงแล้วโมริก็คิดว่าแต่ที่เขาไม่ได้พูดออกมาไม่ใช่เพราะเขาอยากปกป้องสถานะของตัวเองแต่เพราะว่าเขาใส่ใจเธอแต่ไม่ว่าจะกรณีไหนทาคิกาวะก็เป็นคนจิตใจดีเธอต้องปกป้องเขาตอนนั้นโฮชิบอกว่าใกล้เวลาที่จะต้องโหวตแล้วซูมิดะก็ตื่นตระหนกขึ้นมาทันที ตอนที่เก้าซูมิดะพูดออกมาด้วยเสียงสั่นเครือว่าเธอคือชาวบ้านเธอได้การ์ดชาวบ้านทาชิบานะพูดว่าดูสิใครที่กลายเป็นคนพูดมากขึ้นมาได้นะซูมิดะบอกว่าเธอซีเรียสนะทาชิบานะพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงเธอไปทำอะไรงั้นหรอเธอก็แค่ถูกพามาที่นี่อย่างกระทันหันเธอไม่เข้าใจอะไรแม้แต่นิดเดียวทาชิบานะบอกว่า เธอไม่ใส่ใจอะไรก็ตามที่เธอคาดเดาเธอเชื่อซูมิดะตอนนั้นเสียงประกาศจากลำโพงดังขึ้นบอกว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีก็จะต้องทำการโหวตทาคิกาวะก็หันไปบอกซูมิดะให้นั่งลงแต่เธอกลับคุกเข่าอยู่ต่อหน้าเขาและพูดว่าเธอเป็นคนซื่อสัตย์ใช่หรือไม่ทาคิกาวะบอกว่าเขารู้ตอนนั้นโมริจ้องมองด้วยสายตาเครียดแค้นและกัดเล็บเสียงประกาศเตือนเหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีทาคิกาวะจับแขนซูมิดะให้ลุกยืนขึ้นและเธอก็นั่งลงบนเก้าอี้ของเธอบรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปทุกสายตาพุ่งมาที่ซูมิดะจากนั้นก็นับถอยหลังสิบวินาทีผลโหวตออกมาเป็นซูมิดะที่จะต้องถูกประหารในวันนี้เธอถึงกับอาเจียนออกมาแล้วทรุดลงกับพื้นตอนนั้นประตูห้องเก็บอุปกรณ์ประหารก็เปิดออกทาคิกาวะเข้าไปปลอบโยนซูมิดะเธอร้องไห้และขอให้เขาช่วยเหลือเธอเธอยังไม่อยากตายและโผล่เข้าสู่อ้อมแขนของทาคิกาวะพร้อมกับร้องไห้โมริจ้องมองดูด้วยความรู้สึกไม่พอใจที่ซูมิดะทำแบบนั้นและคิดว่าทาคิกาวะใจดีมาเกินไปซึ่งน่าจะทำให้ซูมิดะเข้าใจผิดก็ได้โฮชิบอกทุกคนว่าวันนี้เขาจะไม่ลงมือสังหารใครนะโจบอกว่าทุกคนรอก่อนนี่มันเป็นเรื่องตลกเขาไม่คิดว่าซูมิดะจะเป็นหนึ่งในพวกมนุษย์หมาป่านะโฮชิตะโกนกลับมาว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็รอจนครบสิบห้านาทีแล้วก็ตายไปพร้อมกับเธอก็แล้วกันตอนนั้นทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบโจเองก็หมดคำพูดโต้ตอบโอซาวะหันมาถามโมริว่าจะทำยังไงดีตอนนั้นซาเอกิก็พูดขึ้นว่าคนที่จะลงมือน่าจะเป็นคนที่โหวตให้กับซูมิดะฮิกุชิบอกว่าซาเอกิเจ้าเล่ห์มากเธอรีบปฏิเสธและบอกว่าถ้าเห็นจากเมื่อวานนี้โมริคิดในใจว่าเธอต้องลงมือด้วยเหรอเธอไม่อยากทำเลยฮิกุชิบอกว่ายังไงก็ตามเขาคิดว่าถ้าพวกเขาตัดสินใจทำแบบนี้ตั้งแต่นี้ไปทุกอย่างก็จะราบรื่นขึ้น พวกเราต้องมั่นใจว่าพวกเราจะมีโอกาสรอดชีวิต ตอนนั้นฮิกุชิก็ขานชื่อคนที่โหวตให้กับซูมิดะทั้งห้าคนรวมตัวเขาเองด้วยซูมิดะแตกตื่นแล้ววิ่งหนีเธอพยายามจะออกจากประตูแต่ประตูก็ไม่เปิดออกเสียงประกาศบอกว่าเหลืออีกห้านาทีทั้งห้าคนจึงออกมารวมตัวกันโมริไม่อยากฆ่าใครเลยแล้วเธอก็มองเห็นกุญแจที่แขวนฝาผนังสถานการณ์ในห้องเริ่มวุ่นวายทากิกาวะบอกให้ทุกคนรอก่อนพวกเราไม่มีทางทำอะไรได้เลยเหรอห้าคนนั้นก็ตอบว่าไม่มีทางและพยายามจะจับตัวซูมิดะเอาไว้ไม่ให้หนีฮิกุชิจับตัวซูมิดะไว้ได้แล้วกดเธอลงกับพื้น เขาเร่งให้คนอื่นเข้ามาช่วยเพราะซูมิดะแรงเยอะมากโฮชิก็เข้ามาช่วยฮิกุชิจับตัวซูมิดะไว้โมริฉวยโอกาสนี้ใส่กุญแจมือเธอไพล่หลังเอาไว้โมริพูดว่าเธอทำในส่วนของเธอแล้วนะเธอจะไม่ทำอะไรอื่นกับซูมิดะอีกตอนนั้นเสียงประกาศบอกว่าผ่านไปสิบนาทีแล้วเหลืออีกห้านาทีเท่านั้นตอนนั้นโฮชิโอซาวะฮิกุชิและโทสุกะต่างช่วยกันกระหน่ำตีซูมิดะจนแน่นิ่งไปพวกเขาจึงหยุดมือทาคิกาวะตะโกนเรียกชื่อซูมิดะ ตอนที่สิบย้อนกลับไปในอดีตทาจิบานะกลับมายังบ้านของตัวเองก็พบว่าภายในบ้านรกมาก เสื้อผ้าข้าวของเกลื่อนเต็มพื้นไปหมดแม้แต่ในครัวก็ยังมีถ้วยชามกองพะเนินทาชิบานะบอกว่ามันคืออะไรกันในเมื่อเช้านี้ทุกอย่างยังดูเรียบร้อยอยู่เลย เธอหันไปถามหาอาหารเย็นกับผู้หญิงอีกคนที่คาบบุหรี่และนอนตะแคงดูทีวีอยู่บนพื้นหญิงคนนั้นตอบว่าเธอกินราเมนไปแล้วทาชิบานะบอกว่าเธอไม่ได้ถามว่ากินอะไรไปเป็นอาหารเย็นแต่แม่ควรจะเตรียมอาหารเย็นไว้ไม่ใช่หรอแม่ของเธอหันมาตะโกนใส่ว่ามีทุกอย่างในครัวก็ไปทำอาหารกินเองสิตั้งแต่ทาชิบานะไปเรียนมัธยมปลายเธอยังไม่เคยบ่นสักคำว่าทาชิบานะไปที่ไหนหรือไปทำอะไร ทาชิบานะบอกว่าเธอจะทำอาหารแน่ถ้าครัวมันสะอาดสะอาดเป็นระเบียบแต่แม่ไม่เคยสนใจเลยแม่เอาแต่ดูทีวีเหมือนกับว่าเป็นอย่างเดียวที่แม่ทำได้แม่ของเธอตะโกนว่าเธอเหนื่อยแล้วเพราะว่าเธอทำงานและพูดถึงโรงเรียนของเธอไม่รู้ว่าทาชิบานะไปเรียนหรือเปล่าทาชิบานะบอกว่าเธอก็ทำงานพาร์ทไทม์เธอได้เงินมาจ่ายบิลต่างๆแม่เธอพูดต่อว่าก็ใช่นะสิ เธอให้ทาชิบานะอาศัยอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นก็ต้องมาช่วยจ่ายเงินด้วยทาชิบานะบอกว่ายังไงก็ตามเธอจะออกไปอยู่ที่อื่นแล้วแม่เธอตะโกนต่อว่าอย่าทำเป็นอวดดีเธอไม่มีปัญญาจะไปอยู่ที่อื่นหรอกทาชิบานะเข้าห้องปิดประตูเธอมองดูโต๊ะหนังสือของเธอที่มีกองขยะเธอมีอาการลนลานและเอาแต่พึมพำว่าก่อนที่เธอออกไปจากห้องไม่มีขยะไม่มีขยะตอนนั้นแม่เธอเปิดประตูเข้ามาและพูดว่าทาชิบานะก็เป็นขยะเหมือนกันและเอาเศษขยะขยี้ลงบนผมของเธอแล้วก็พูดว่ากลิ่นของเธอมันน่าขยะแขยงจริงๆจากนั้นก็หัวเราะเสียงดังก่อนออกจากห้องไปทาชิบานะเข้าห้องน้ำเธอตัดผมด้านข้างที่ถูกแม่เอาขยะยีผม จนกระทั่งผมสั้นกุดติดหนังศีรษะและราวกับสติหลุดลอยเธอเอาแต่พึมพำว่ามีขยะอยู่บนตัวเธอมีขยะอยู่บนตัวเธอและนั่นคือที่มาของทรงผมโกนศีรษะข้างหนึ่งของทาจิบานะตัดภาพกลับมาในปัจจุบันช่วงเวลาของมนุษย์หมาป่าภายในห้องอาหารทาจิบานะมองดูขยะที่เกลื่อนกลาดบนโต๊ะอาหารที่ไม่มีใครจัดการและเธอก็หงุดหงิดระเบิดอารมณ์ใส่ฮิกุชิบอกเขาว่าถ้าอยากจะประหารใครก็พูดแค่ว่าคนนั้นน่าสงสัยก็ได้เพราะเขาพูดว่าคนที่เงียบเป็นคนที่น่าสงสัยทำให้เธอจำเป็นต้องแสดงบทบาทที่โดดเด่นออกมาขณะที่เธอโมโหเธอก็เก็บขยะทุกอย่างบนโต๊ะอาหารลงในถังขยะฮิกุชิบอกว่าแต่ในที่สุดก็จบลงด้วยดีทาจิบานะยังตะโกนอีกว่าอะไรที่เรียกว่าจบดีกันฮิกุชิบอกว่าเขากลัวเธอแล้วก็บอกว่าโมริเป็นพวกนอกคอกจริงๆทาจิบานะถามเขาว่าเขาไปเกี่ยวข้องกับโมริงั้นเหรอฮิกุชิยอมรับว่าใช่เริ่มต้นเขาคิดว่าโมริชอบทาคิกาวะเรียกได้ว่าติดหนึบเลย ทางด้านทาคิกาวะเหมือนว่าโมริจะกังวลว่าเขากับซูมิดะสนิทสนมใกล้ชิดกันการที่เธอพุ่งเป้าไปที่ซูมิดะก็เพราะความริษยาทาจิบานะบอกว่าใช่โมริเป็นแบบนั้นแหละเกมที่ผ่านมาโมริพูดเรื่องความรักในชีวิตจริงอย่างหลงไหลคลั่งไคล้มากฮิกุชิบอกว่าเธอก็เป็นแค่หญิงสาวปริศนาและมันก็ดีที่เธอจะโดนบทขยี้เพราะไปพัวพันกับการเป็นผู้พยากรณ์ทาชิบานะบอกว่าถ้าในกรณีนั้นก็ดีมากแต่ฮิกุชิอย่าได้ประมาทเป็นอันขาดเพราะโมริเป็นพวกน็อตหลุดเขาอาจจะโดนแทงข้างหลังโดยไม่รู้ตัวก็ได้ทาชิบานะมองดูนาฬิกาเที่ยงคืนครึ่งแล้วเธอหงุดหงิดจนต้องอุทานออกมาฮิกุชิบ่นเบาๆว่าคืนนี้มนุษย์หมาป่าคนที่สามก็ไม่มาอีกแล้วใช่ไหมนอนหลับเพลินสองคืนไม่น่าเป็นไปได้ทาชิบานะถามฮิกุชิว่าคิดจริงๆหรือว่าสุกาวาระหรือไม่ก็ซูมิดะเป็นมนุษย์หมาป่าคนที่สามฮิกุชิบอกว่าที่ทาชิบานะไม่คิดแบบนั้นเพราะสองคนนั้นไม่น่าจะเป็นพวกนอนเพลินจนลืมเวลาสินะทาชิบานะโมโหแล้วถามว่างั้นจะเป็นใครล่ะฮิกุชิบอกว่าเขาไม่แน่ใจแต่มันมีโอกาสที่จะดูการ์ดผิดประมาณว่าได้การ์ดมนุษย์หมาป่าแต่กลับบอกตัวเองว่านี่คือการ์ดของชาวบ้านดังนั้นเขาเป็นชาวบ้านนั่นยิ่งทำให้ทาชิบานะหงุดหงิดเข้าไปใหญ่นี่มันไร้สาระเกินไปแล้วฮิกุชิบอกว่าเลิกคิดเรื่องนี้กันก่อนเถอะว่าแต่คืนนี้พวกเราจะไปจัดการกับใคร ตอนที่สิบเอ็ดทาชิบานะพูดว่าน่าจะเป็นโจหรือไม่ก็โมริหรือเปล่า ฮิกุชิคิดว่ามีคนสี่คนที่อ้างตัวเป็นผู้พยากรณ์ถ้าสองคนถูกจัดการเหลือเพียงสองคนก็จะมีการโหวตประหารคนใดคนหนึ่งดังนั้นเราจะทำแบบคราวที่แล้วก็คือไปจัดการบุคคลที่มีศักยภาพที่สุดถ้าเกิดว่าเขาเป็นมนุษย์หมาป่าคนที่สามพวกเราก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าเขาไม่ใช่เราก็กำจัดเขาทิ้งซะ ฮิกุชิเดาว่าทาชิบานะ เล็งซาเอกิ และโทสุกะ แต่พวกเธอก็เป็นแค่แมวน้อยขี้กลัว ดังนั้นผลสรุปก็คือโฮชิ ที่พวกเขาจะต้องไปจัดการในคืนนี้ พวกเขามาถึงห้องของโฮชิ เปิดประตูไว้และดักรอข้างนอก แต่มันไม่ง่ายเลย โฮชิตะโกนลั่น ขอร้องให้คนช่วย โฮชิบอกเลขห้องของตัวเอง เขาพยายามเดินไปที่ประตู ฮิกุชิและทาชิบานะ รอพร้อมที่จะจู่โจม แต่แล้วเขาก็ไม่ได้ออกมา นอกจากตะโกนให้คนอื่นออกมาช่วย แต่ก็ไม่มีใครออกมา เขาทรุดตัวลงร้องไห้ในห้อง ทาชิบานะกระซิบกระซาบกับฮิกุชิบอกให้รีบลงมือ แล้วเธอก็เผลอตะโกนพูดเสียงดังออกมาว่า เขากำลังกลัวไม่มีทางที่เขาจะออกมาข้างนอก เข้าไปจัดการข้างในสิ ตอนนั้นเอง โฮชิก็บอกว่าเป็นเสียงของผู้หญิงงั้นเหรอ เขาตะโกนว่าไปให้ห่างเขาเลย ถ้ายังไม่ได้เข้ามาในห้องเขาไปเลือกห้องอื่นได้เลย เพราะเขาจะสู้ไม่ถอยแน่นอน ยอมแพ้ได้แล้วไปที่อื่นซะ ทำไมต้องมาเลือกเขาด้วย ทั้งคู่ยังคงนิ่งเงียบ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงบางอย่างในห้อง พอพวกเขาเข้าไปในห้อง ก็เห็นหน้าต่างเปิดอยู่ โฮชิหนีไปทางหน้าต่างแล้ว พวกเขามองออกไปข้างนอกก็พบว่า โฮชิกำลังวิ่งหนีไป แต่สุดท้ายเขาก็ล้มลง แล้วก็แน่นิ่งไป ทั้งฮิกุชิและทาชิบานะต่างไม่เข้าใจว่านี่จะนับเป็นฝีมือของมนุษย์หมาป่าได้ไหม ในเมื่อพวกเขาไม่ได้ลงมือจัดการเอง แล้วทาชิบานะก็บอกว่ายังมีเวลาเหลือไปจัดการเปิดทุกๆห้องและค้นหามนุษย์หมาป่าคนที่สามกันเถอะ ตอนที่สิบสอง ฮิกุชิตกลงที่จะตามหามนุษย์หมาป่าคนที่สาม ถ้ามีมนุษย์หมาป่าปะปนอยู่ในกลุ่มคนรอดชีวิต พวกเขาน่าจะสามารถเปิดประตูห้องได้ ทาชิบานะคิดว่าการที่มนุษย์หมาป่าคนที่สามไม่ปรากฏตัว น่าจะมีจุดมุ่งหมายบางอย่าง ฮิกุชิสงสัยว่าถ้าอยากชนะก็ต้องมารวมตัวกันสิ มันมีผลต่อการโหวตด้วยนะ ทาชิบานะคิดต่างออกไปว่าเขาน่าจะมั่นใจว่าจะไม่ถูกโหวตประหารแน่ ถ้าเขาตกอยู่ในสถานะที่เป็นเป้าหมาย การโหวตประหาร เขาจะต้องมาปรึกษาพวกเธอแน่นอน ฮิกุชิบอกว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นพวกเดียวกับเราล่ะ ทาชิบานะบอกว่าเธอไม่แน่ใจนักหรอก ฮิกุชิไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้น ทาชิบานะบอกว่าถ้าไม่มารวมกลุ่ม มือก็ไม่ต้องเปื้อนเลือดยังไงล่ะ ทาชิบานะโมโหเลยเตะประตูใกล้ๆ ฮิกุชิบอกว่าต้องทำเสียงดังขนาดนี้เลยเหรอ ทาชิบานะบอกว่ายังไงห้องพวกนี้ก็ไม่มีคนอยู่ ไม่เป็นไรหรอก ฮิกุชิบอกว่าใครจะรู้ว่าห้องนี้มันตรงข้ามกับห้องของโจนะ พวกเขาลองเปิดห้องโจก็พบว่ามันเปิดไม่ออก แต่หลังจากที่พวกเขาลองเปิดประตูแล้ว ก็พบว่าไม่มีห้องไหนเปิดได้เลย ฮิกุชิบอกว่านั่นอาจจะเป็นเพราะว่ามนุษย์หมาป่าคนที่สามตายไปแล้ว น่าจะเป็นซูกาวาระหรือไม่ก็ซูมิดะ ทาชิบานะโมโหหนักมาก ถ้ามันเป็นแบบนั้น พวกนี้ก็โง่มาก ฮิกุชิหัวเราะและบอกว่ามีโอกาสเป็นซูมิดะ เธอไม่คิดว่าตัวเองจะถูกโหวตประหาร และนั่นทำให้เธอไม่มาพบกับพวกเขา ทาจิบานะบอกว่าพวกเขาน่าจะเอาอะไรมากั้นประตูทำให้พวกเขาเปิดเข้าไปไม่ได้ฮิคุจิบอกว่าไม่มีทางถ้าทำแบบนั้นก็ถือว่าเป็นการป้องกันต่อต้านการโจมตีของมนุษย์หมาป่าทาจิบานะบอกว่าไม่นะปลอกคอจะต้องรัดแน่นถ้าพวกเราเข้าไปโจมตีพวกเขาฮิกุจิบอกว่าคนที่ลักพาตัวน่าจะใช้ปลอกคอนี้ทำให้การจู่โจมของพวกเขาง่ายขึ้นต่างหาก ตอนที่พวกเราจัดการกับชิโนกิก็ไม่ได้ถูกปลอกคอรัดแน่นแม้พวกเขาจะเอาอะไรมากั้นประตูแต่ถ้ามนุษย์หมาป่าเลือกที่จะโจมตีใครแล้วต่อให้มีอะไรกั้นประตูปลอกคอก็ต้องรัดแน่นจนพวกเขาไม่สามารถขัดขวางมนุษย์หมาป่าได้ฮิกุชิบอกว่าเขายังคิดว่ามนุษย์หมาป่าคนที่สามตายไปแล้วทาชิบานะบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามเธอก็หงุดหงิดอยู่ดีแล้วทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปนอนทาชิบานะพบว่าเธอเหงื่อออกและอยากอาบน้ำแต่ถ้าเธอไปอาบน้ำตอนนี้แล้วถึงเวลาที่ทุกคนจะออกมาจากห้องจะต้องน่าสงสัยมากเธอคิดว่าจากนี้ต้องระวังให้มากเพราะโฮชิตะโกนเสียงดังออกมาคาดว่าต้องได้ยินไปทั้งตึกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อทุกคนเข้ามาในห้องของโฮชิและพบว่าเขาตายอยู่ในสวนมีฝูงกากำลังจิกกินศพของเขาโมริคิดในใจว่านี่เป็นข่าวดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับทาคิกาวะเมื่อคืนทาชิบานะถามฮิกุชิว่าคิดไหมว่านี่เป็นฝีมือมนุษย์หมาป่าฮิกุชิตอบว่ายังไม่ชัดเจนพออีกเหรอโมริคิดในใจว่าเธอไม่รู้ว่าใครเป็นผู้พยากรณ์ตัวจริงฮิกุชิได้รับความไว้วางใจจากโทสุกะและนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคถ้าเธอยังจะคงเสแสร้งทำตัวเป็นผู้พยากรณ์ต่อไปโมริคิดว่าฮิกุชิจะต้องเป็นมนุษย์หมาป่าแน่นอนตอนนั้นเองฮิกุชิก็บอกว่ามีเรื่องอยากคุยกับเธอเมื่อเธอหันไปเขาก็ชูนิ้วโป้งคว่ำลงและพูดว่าโมริเป็นมนุษย์หมาป่าใช่ไหม และแล้วจินโรเกม Crazy Fox หรือเกมล่ามนุษย์หมาป่าภาคจิ้งจอกคลั่งเล่มที่สองก็จบลงสำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อนโปรดติดตามพบกับจินโรเกม Crazy Fox หรือเกมล่ามนุษย์หมาป่าภาคจิ้งจอกคลั่งเล่มที่สามได้ในคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับดิฉันลูน่า วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีให้เพื่อนๆทราบนะคะ ตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะคะ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วค่ะ แบบ สามสิบห้า บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวแสบๆเอาไว้ให้ใช้งานด้วย ถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดด้วยนะคะ